ไปดูบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกกันดีกว่านะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้สัก 7 โมงเช้าเนี่ยรถก็เริ่มติดแล้วนะคะ แล้วก็ตามหน้าโรงเรียนต่างๆเนี่ยรถติดยาวเหยียด บรรดาผู้ปกครองก็พากันมาส่งลูกส่งหลานกัน อย่างที่บรรยากาศที่โรงเรียนสุขานารีก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ ผู้ปกครองเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานค่ะ มาเข้าคิวต่อแถวรอตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็พากันเดินไปส่งลูกส่งหลานจนถึงในโรงเรียนเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่หน้าโรงเรียนสุขานารีนะคะ อยู่ที่บริเวณถนนโพกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การจราจรค่อนข้างติดขัดค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าทุกๆโรงเรียนรถติดกันแน่นอน ก็พบว่าหน้าโรงเรียนสุขานารี ผู้ปกครองแห่กันพามาส่งลูกส่งหลานเข้าโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดเรียนวันแรกของภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ก็พบว่าคึกคักเต็มไปด้วยผู้ปกครองค่ะ แล้วก็มีนักเรียนที่เดินทางมาเรียนกันแต่เช้าตรู่นะคะ เป็นจำนวนมาก โดยนักเรียนเมื่อเดินทางมาถึงแล้ว ก็ต้องผ่านด่านวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันก่อนนะคะ จากนั้นก็มีการเดินเรียงแถวตามระเบียบเข้าไปที่ห้องเรียนเพื่อนำกระเป๋าไปเก็บ จากนั้นเมื่อนำกระเป๋าเสร็จเก็บเสร็จเรียบร้อย ก็จะพากันตั้งแถวเดินทางมาที่บริเวณหน้าเสาธงค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรม ร้องเพลงชาติและสวดมนต์ก่อนเข้าเรียน ซึ่งทางโรงเรียนเขาก็จะมีการสลับกันมาทำกิจกรรมหน้าเสาธงวันละ2สายชั้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น้องๆไม่ได้ปฏิบัติกันเลยค่ะ ตั้งแต่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างไรก็ตามค่ะ ทางโรงเรียนสุขานารีก็มีการจัดเตรียมมาตรการป้องกันโควิดกันอย่างเคร่งครัด โดยให้นักเรียนและผู้ปกครองที่ต้องการจะเข้ามาส่งลูกส่งหลานถึงในโรงเรียน จะต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน พร้อมกับจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันก่อนนะคะ นอกจากนี้ยังมีการงดกิจกรรมรวมกลุ่มที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดค่ะ และยังมีการจัดวางมาตรการอื่นๆ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการและทางสบคกำหนดด้วย โดยทางด้านนายสุพนัสสุภรานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารี เปิดเผยนะคะว่าการเปิดเรียนวันแรกในวันนี้ถือว่าคึกคักมากค่ะ โดยผอ.เองก็ได้ไปยืนรอต้อนรับเด็กนักเรียน ทั้งประตูหน้าและประตูด้านหลังของโรงเรียนผอ.ก็มีโอกาสได้คุยกับคุณผู้ปกครองหลายๆท่านเลยนะคะ ก็พบว่านอกจากเด็กๆจะตื่นเต้นแล้วเนี่ย ตัวผู้ปกครองเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะผู้ปกครองก็ตื่นเต้นที่จะได้มาส่งลูกส่งหลานเรียนหลังจากที่ห่างหายจากการเรียนออนไซต์แบบ 100% ไปกว่า 3 ปี ส่วนเด็กๆเองเขาก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าจะได้กลับมาเจอหน้าเพื่อนๆพร้อมกันทั้งห้องแล้ว นอกจากนี้ นอกจากผู้ปกครองและนักเรียนที่ตื่นเต้นแล้ว คุณครูเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ คุณครูเนี่ยมาโรงเรียนแต่เช้ากว่าเด็กนักเรียนอีกนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับเด็กๆในการเปิดเรียนวันแรกค่ะ